ธรรมะบรรยาย ช่วงก่อนสว่างเนาะก่อนรุ่งสาง ของวัน พุธที่ 7 เดือน เมษายน 2564 เป็นวันแรม 10 ค่ำ วันแรม 10 ค่ำเดือน 5 แล้วนะวันนี้นะ หลวงพ่อบุญทัน อฏฐกาโม ณ วัดป่า บึงวังยาว ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มาพบปะเช่นเคยเนาะ ก่อนรุ่งสาง ก่อนจะสว่างตอนนี้ก็เกือบตี 5แล้ว หลวงพ่อ คงกล่าวถึงว่าด้วยความเคารพผู้อาวุโสและก็นับถือผู้พันเตแล้วก็ เจริญสุขเจริญในธรรมกับผู้ติดตาม ธรรมะทุกท่านทุกคนนะ วันนี้หลวงพ่อคงมีเวลาอยู่บ้างก็เลย มา กล่าวถึงเช้าวันนี้ก็ตื่นขึ้นมาเนาะตื่นขึ้นมาแบบผู้สดชื่นนะ ตื่นขึ้นมาแบบผู้สดชื่น ผู้เบิกบาน ผู้มีจิตขณะผู้มีจิต ไปในธรรม เป็นผู้มีจิตใจที่ใฝ่กับคุณงามความดี ทำคุณงามความดีแล้วก็ ตั้งอกตั้งใจ ทำคุณงามความดีต่อไป แล้วก็ สู้กับชีวิตเหมือนเดิมเนาะน้องพ่อว่าสู้กับชีวิต ชีวิตทำไมต้องสู้ก็ต้องสู้แหละ บางคนก็ สู้หนักกว่าคนอื่นบางคนก็ สู้ไม่ต้องมากก็อยู่ได้เพราะว่า บางทีฐานของเรามั่นคง น้องพ่อบอกตลอดนะโลกธรรมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เหมือนกับพ่อกับแม่ก็ อาศัยพึ่งพาลูกยามเมื่อแก่เฒ่า ลูกเต้าก็เช่นกัน ต้องทำความเข้าใจว่าถ้าสมมติเรามีครอบครัวมีโน่นมีนี่แล้วก็ อันนั้นก็ เขาเรียกว่าภาระมันเพิ่มขึ้นนะภาระมันหนักขึ้นเพิ่มขึ้น ต้องรับผิดชอบอะ รับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบคนอื่นอันนี้ก็แต่อย่าไปลืมนะ อย่าไปลืมว่าหมายถึงว่าเราต้องประกอบด้วยธรรมะ เป็นผู้มีสติอยู่เสมอเสมอด้วยการดำรงชีวิต ถ้าเราไม่ ประกอบด้วยเหตุผลไม่มีสติไม่ทำอะไรแบบผู้มีสตินั่นมัน ปัญหามันจะตามมาตามแล้วแก้ยากด้วยนะ ตามแล้วแก้ยากด้วยแก้ยากด้วย ให้เป็นคนที่ทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าการกระทำและสิ่งหลายอย่างที่มันปรากฏอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็เพราะเรามีชีวิตนั่นแหละถ้าพูดถึงตามเพราะเรามีชีวิตใช่ไหม หลายคนมีชีวิตแล้วการดำรงชีวิตหลายๆคนที่ผ่านๆมา มันอุปสรรคปัญหามีทั้งโอ้เยอะแยะไปหมดเลยอุปสรรคปัญหา มีเยอะ แต่บางคนก็มีน้อย บางคน ถ้ามีปัญหาเลยคงไม่มีในชีวิตใช่ไหม อุปสรรคตรงนั้นตรงนี้บ้างเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างยิ่งช่วงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าโควิดกี่รอบแล้วนี่ <laughs> หลายรอบแล้วเนาะ รอบนี้ก็ดูหนักเหมือนกันเนาะดูหนักเหมือนกัน ก็ เที่ยวนี้ดู หนักพอสมควรที่หลวงพ่อดูในสื่อแต่อย่าไปตกใจนะ ที่เขา บางประเทศที่หนักกว่าเราก็มีตั้งเยอะแยะไปหมด เราไปเข้าใจอย่าไปโยนผิดลงที่ตัวเองอย่าไปลงโยนผิดลงอะไรมากมายนักหนาคือหมายถึงว่า มันขึ้นได้มันก็ลงได้ มันเป็นได้มันก็หายได้ มันเป็นได้มันก็หายได้ แต่ถ้าเป็นแล้วถ้าสมมติว่ามันไปไม่รอดอันนั้น ก็ต้องโยนลงกรรมนั่นแหละ กรรมของเราการกระทำของเรา แล้วอีกอย่างเขาไม่ได้ว่า กรรมของคนรอบข้างด้วยอะไรด้วย กรรมของสังคมด้วยประมาณนั้นคำว่าสังคมคือหลายคนอยู่ด้วยกัน คือมันง่ายๆมันแพร่กระจายเร็วนะ มันแพร่กระจายเร็ว บางสิ่งบางอย่างนะพ่อเห็น นี่นะ บางทีมันก็ มีปัญหาอยู่คนเดียวมีปัญหาอยู่คนเดียวเสร็จแล้วที่นี้ เวลามันกระจายไปนี่กระจายไปมันเยอะเยอะเลยเยอะเลย ตอน อย่าง เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็พูดเฉพาะที่เมื่อวานเนี่ยต้องโอ้โห ติดเชื้อปาเข้าไปตั้ง200กว่าคน หลวงพ่อพูดตามในสื่อในข่าวนะ 250 คน ภายในประเทศโอ้โหภายในประเทศ245จากนอกประเทศมา5รายเท่านั้นเอง แสดงว่านั่นคือหมายถึงว่าหนักเนาะ ในส่วนหนึ่งก็จาก แหล่งบันเทิง คนก็จริงๆก็คนก็ชอบสนุกนะน้องพ่อว่าก็ทุกคนก็ หลายคนชอบสนุก แต่หลวงพ่อว่ามันสนุกเกินขอบเขตไหมถ้าพูดถึงตามหลักมันเนาะ สนุกเกินขอบเขตเลยที่มันก็เลยลืมไป บางทีตอนนั้นมันจริงๆมันขาดสตินะ มันขาดสติคนทุกคนขาดสติเรา จริงๆไม่รู้ตัวเลยซ้ำไปว่ามันเกิดตอนไหนอะไรลักษณะไม่รู้ตัว แต่ หลายๆคนเนาะหลายๆคนก็รับผิดชอบสังคม รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคมอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ มันจะลงตัวของมัน หลวงพ่อพูดแวะมาตรงนี้บ้าง มากหน่อยแต่หมายถึงว่าก็ ที่สุดของมันก็ เข้ากับรูปแบบของธรรมะเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างน้อยๆก่อนออกจากบ้านนี่เนาะ วันนี้ก็ยังเป็นวันทำงานอยู่อีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วอย่างนี้เป็นต้น สงกรานต์ มันก็คงไม่สนุกเท่าไหร่ถ้าพูดถึงตามหลัก จริงๆมันเป็น วันปีใหม่ของไทยเนาะ วันปีใหม่ของไทยเสร็จแล้วก็หมายถึงว่า อย่าไปเน้นเรื่องความสนุกสนานอะไรมากมายนักหนาเลยหลวงพ่อว่า เอาแค่อยู่ได้แล้วก็ เขาบอกว่า ตามสถานการณ์ ก็เลยตามสถานการณ์ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันไหมมันก็คงไม่เกิดขึ้นทุกวัน แต่ ชีวิตของสัตว์โลกเนี่ย ชีวิตของสัตว์โลกเนี่ย อันนั้นมันเป็นสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ชีวิตของสัตว์โลกชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยสำคัญมาก แต่มันจะมีปัญหาเป็นประเด็นอยู่ตรงที่ว่า จะมากน้อยต่างกันถ้าสมมติเราไม่มีธรรมะ เรามีธรรมะทางด้านจิตใจทาง ไม่ขาดสติขาดปัญญา เราเข้าใจว่า ทุกข์เฉพาะเราเป็นเฉพาะเรา จริงๆไม่ใช่หรอก หลายๆคนเขาเป็นอยู่ ตอนที่มันเป็นโควิดมันก็เป็นมันก็หนักหนาสาหัสอยู่เนาะ มันก็หนักหนาสาหัสอยู่ ถ้าสมมุติว่า เราเห็นนะ เราเห็นแล้วเราเห็นตามความเป็นจริงนะ ความเป็นจริง นะ ความจริงมันบอกเหตุมาตั้งเราตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และเสร็จเดียวทีนี้ เห็นแล้ว ถ้าพูดถึงตามหลักนั้น เราเห็นแล้วว่า ชีวิตของสัตว์แต่ละตนแต่ละตัวหลวงพ่อก็ บอกอยู่เสมอเสมอว่า วันนี้ถ้าได้ทำแล้วถ้าชาติที่เป็นมนุษย์เรา มันก็เป็น ประมาณว่าประมาณนะ รับผิดชอบตัวเองนะยังไม่พอต้องรับผิดชอบคนอื่น อย่างเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักอย่างนี้ เราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ชัดเจน ถ้าเรามีพละมีกำลังมีสติมีปัญญา มันก็เอาตัวรอดได้นะเอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดไป แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเจออุปสรรคปัญหาขึ้นมาในชีวิต ตรงนั้นต่างหากที่หลวงพ่ออยากบอกฝากว่า เราต้อง ควบคุมสติของตัวเองให้ดี ถ้าควบคุมสติตัวเองไม่ดีมันก็จะมีปัญหา มันมีปัญหาตามมาบางทีก็ คืออย่างยกตัวอย่างเขานินทาว่าร้ายเราอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขา โกรธเราเขาเกลียดเราอย่างเงี้ย บางทีเราโกรธตอบเกลียดตอบเวลา ชำระเขาเรียกว่าชำระแค้นอะไรลักษณะบางทีเราใช้เครื่องทุ่นแรง จะเป็นปืนผาหน้าไม้ก็ดีแล้วก็ดี ที่นี่มันจบตรงนั้นไม่จบนะ ถ้าสมมติเราไปทำร้ายเขาเราไปฆ่าเขาหรืออย่างนั้นก็ ฆ่าเขาตาย มันจบไหม คนตายเนี่ยนะถ้าพูดถึงถามไม่มีภพมีชาติข้างหน้ามันก็อาจจะจบใช่ไหมแต่เราไม่จบไปที อนาคต ไม่ใช่สะดุดเฉยๆนะ มันดับเลยอนาคตดับบูบเลยอย่างนี้ ถ้าเราคำนึงถึงตรงนี้ดีๆทีนี้เขาก็เก็บว่านั่นคือมีสติ มีสติ ว่าโอ้นับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 100อย่างนี้ นับ1 ถึง 100ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วถ้าทำความเข้าใจนะถ้าทำความเข้าใจว่า พูดถึงว่า ถ้าเราดำรงชีวิตแบบผู้มีสติเนี่ย ผมมีสติเราต้องคิดทบทวน เราต้องคิดทบทวน ก็ได้ว่า ทบทวนไปข้างหน้า คิดถึงปัจจุบัน แล้วก็ทบทวนในสิ่งที่มันที่ชีวิตที่ผ่านมา ชีวิตที่ผ่านมามันผิดพลาดเพราะอะไรอย่างนี้ มันผิดพลาดเพราะอะไร มันผิดพลาดตรงที่ว่า บางที มันผิดพลาดเพราะคนอื่นเราก็ต้องตามแก้อย่างนี้เป็นต้นเราตามแก้บางทีมันก็ผิดพลาดเพราะน้ำมือของตัวเองนะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ต้องตามแก้ใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก เหมือนกับว่าเวลามันบกพร่องตรงไหน เราไปกลับไปเติมนะ เรากลับไปเติมได้ แต่บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง มันต้องแก้ไปข้างหน้าไม่ถึงว่าอยู่ข้างหน้ามันจะผิดพลาดถ้ามันจะหนัก มันจะหนักเกินไปแล้วทีนี้เราก็ต้องนั่งทบทวน เราต้องนั่งทบทวน เห็นแล้ว ชาติชรามรณะเขาว่าชาติที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ชาติเกิดขึ้นมามันเจออุปสรรคแน่นอนนะ ไหนจะเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนั้นตรงนี้ เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้ามันป่วยใจเข้าไปด้วยมันก็หนักใช่ไหมถ้าพูดถึง ป่วยกายยังไม่พอ ป่วยทางจิตหรือป่วยทางใจด้วย มันจะมีปัญหาเป็นประเด็นขึ้นมา เหมือนกับงานสังคมอย่างนี้ ช่วงนี้หลวงพ่อจริงๆหลวงพ่อก็ มีงานเยอะแต่หมายถึงว่าเป็นงานสังคมนะบางทีคนเรื่องใกล้ตัวบางเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า มันเรื่องใกล้ตัวคือเรื่องใกล้ตัวคือหมายถึงว่า คนที่อยู่ในองค์กรของเรา มันสูญเสียอย่างสมมติตัวอย่าง คนในองค์กรแต่หมายถึงว่าพ่อแม่เสียไป ช่วงพ่อแม่ตายพ่อแม่ก็ตาย มันก็อย่างน้อยๆหลวงพ่อ ก็ต้องลงไปดูแลด้วยอะไรด้วยก็เหมือนกับภาระแต่เป็นงานสังคมนะ งานสังคมที่เราต้องรับผิดชอบใช่ไหมหรือ ถ้า เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าเรา เป็นเพื่อน เป็นสัตว์ที่เคยมาร่วมโลกเดียวกันเนี่ย ถึงเวลานั่นขึ้นมา มันเป็นภัยธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราจะมีคิดอยู่เราจะนิ่งดูดายไหมล่ะถ้านิ่งดูดายนั่นก็แสดงว่ามันไม่ใช่ใช่ไหม เราต้องแสดงออก แต่อย่าไปวิตกกังวลจนเกินไป อย่าไปวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุ ถ้าสมมติว่าเรา วิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุนั่นคือหมายถึงว่าทำอะไรมันก็จะผิดพลาดไปเรื่อย เดินก็สะดุดทำโน่นทำนี่ก็สะดุดไปเรื่อยอะไรไปเรื่อย มันก็สะดุดไปเรื่อย หลวงพ่อบอกฝากนะถ้าทำอะไรที่เรื่องของศาสนาเนี่ยสติสัมปชัญญะ สติ ความรู้ตัวเรารู้ตัวเสมอว่าเราทำนี่นะเราทานข้าวอยู่เราเดินทำนู่นทำนี่ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเป็นผู้มีสติ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว รู้ตัว ทั่วพร้อมอยู่เสมออย่างเงี้ยถ้าสมมติเรารู้ตัวเรานึกได้โอ้ถ้าไปทำเนี่ยมันจะเดือดร้อน เราก็ไม่ทำดีกว่าเราจะก้าวเราจะเดินไปตรงนี้ มันจะอาจจะเป็นอันตรายเราก็อย่าเพิ่งก้าวไป อย่างเช่นว่าเราไปที่มืดอย่างเงี้ย สมมติไปที่มืดในป่าอย่างเงี้ย นะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอเขาบอกว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์ที่เป็นพิษจริงๆมันจ้องเล่นงานนะไม่มันก็ระวังชีวิตของเขาอ่ะ คือ เขานั่น เขาระวัง ของเขา เหมือนกับเราเนี่ยเวลาเราตกใจมาออกอาการยังไงตกใจ บางทีไปเหยียบเขาอย่างนี้เป็นต้นเหยียบเขาตกใจร้อง ร้องลั่นเลยอย่างนี้ ร้องลั่นเลย แต่ถ้าผู้มีสติมันจะ ไม่ถึงขนาดว่า ร้องลั่นเพ้ออะไรลักษณะ เพ้อเจ้ออะไรมาลักษณะ เราก็ต้องมานั่งทบทวนว่าที่มันผิดพลาดเนี่ยเราไปเหยียบเขาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย จริงๆเราเตรียมพร้อมไหม ถ้าเราเตรียมพร้อมมันก็อาจจะไม่สะดุดก็ได้ใช่ไหมถ้าสมมติมืดอย่างเงี้ย เรามีไฟฉายมีไฟส่องสว่างอะไรลักษณะ มันก็อาจจะไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ทีนี้เราไม่เตรียมการนะ ตกใจโอ้โหไปเลยบิ่งก็เดี๋ยวกระเจิงไปเลย เขาเรียกว่านั่นคือหมายถึงว่า ถ้าเรานั่งทบทวนนะ ทำอะไรมีสติหลวงพ่อได้ยินบ่อยๆว่าเวลาเขาไปทำนู่นทำนี่แบบใจเย็นๆใจเย็นๆ ถ้าไม่ได้ฝึกไปแต่ต้นนะหลวงพ่อว่ามันจะเย็นได้ไหมล่ะ หลวงพ่อมันก็ยากเหมือนกันนะ มันก็ยากเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราฝึกไปแล้วแต่เหมือน กับเราไปอ่านหนังสือ เราอ่านมาได้แล้วนะ คนอ่านได้ก็เหมือนกับง่ายๆใช่ไหมแต่คนยังไม่มีพื้นฐานเลยคนยังไม่ได้ คนยังไม่ผ่านการฝึก การศึกษาเล่าเรียนมา บางทีไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ จนกระทั่ง ง่ายๆเลยบางคนก็อ่านหนังสือไม่ได้ไปโน่นไปนี่ก็ลำบาก ไปโน่นไปนี่ลำบาก เห็นป้ายก็ไม่รู้เขาเขียนยังไงทั้งนั้นไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วเป็นที่ลำบากเป็นที่ลำบาก เหมือนกับทุกวันนี้ไม่ช่วงหนึ่งหลวงพ่อเห็นคณะครูอาจารย์ใช่ไหม คณะครูอาจารย์ รุ่นเก่า พอดี ช่วงหลังมา เทคโนโลยีตามมา บางทีต้องลาออกนะรุ่นเก่า มันหวนกลับไป เล่นคอมทำนู่นทำนี่ไม่ได้แล้วไงไม่ได้แล้ว มันเป็นสมัยพ่อแม่แล้วเมื่อก่อนก็เขียนชอล์กกระดานดำอย่างนี้ เขียนชอล์กเขียนกระดานดำเขียนนู่นเขียนนี่ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะจนกระทั่งหลวงพ่อเห็นจุดบกพร่องอย่าง บางคนก็ฝากไว้ในเครื่องโทรศัพท์ ถ้าข้อมูลหายเท่านั้นเดือดร้อนไปทั้งบางเลย เดือดร้อนไปทั้งบางเลย หลวงพ่อยังจำได้บางทีลูกหลานนั้นเนาะ อยู่ที่วัดบึงนี่ก็มีลูกหลานเรียนมาเป็นช่วงๆเรียนมาเป็นรุ่นๆก็มีมาเป็นรุ่นๆมาเรื่อย แม้แต่เมื่อก่อนนี่ ATM แค่4ตัวนะ เวลาข้อมูลหายจากมือถืออย่างเงี้ย ไปฝากไว้กับมือถือไงจำไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อว่าโอ้ ถ้าอย่างนี้มัน <laughs> ก็ลำบากแต่สมัยเมื่อก่อน มันจำมาในสมองไง อย่างท่องสูตรคูณก็ดีทำโน่นทำนี่ก็ดี ก็ท่องมาใน จำไว้ในสมองไงทุกวันนี้ฝากไว้ในเครื่องใช่ไหมนะขนาดฝากไว้ในเครื่องนี่หมายถึงว่า เวลาข้อมูลมันหายไป ข้อมูลหาย ไม่รู้ไปกู้สถานการณ์นี้หลวงพ่อยังไม่เข้าใจว่าไปกู้ได้หรือเปล่า ถ้ามันกู้ได้ก็ดีไปถ้ากู้ไม่ได้เอาแล้วเดือดร้อนทั้งบางเลยอย่างเงี้ย เดือดร้อนทั้งบางนะแค่บางที แค่ไม่กี่อย่างนะแค่ไม่กี่อย่าง ตัวนี้อย่างเบอร์โทรศัพท์เยอะเยอะเบอร์เพื่อนเบอร์คนนั้นเบอร์คนนี้ เบอร์คนสนิทชิดเชียร์คนที่เราใช้อยู่ประจำคนสนิททางวันนั้นนะ ที่ใช้อยู่ประจำอย่างนี้เป็นต้น บางเบอร์ก็ใช้แบบห่างๆในลักษณะเนาะ น้องพ่อต้องบอกว่า วิธีคิดนะหลายๆสิ่งหลายอย่างเราต้องคิดเราต้องทบทวนนั่นแหละ ต้องทบทวนให้ดี มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เรา ประมาทเกินไปไหมอย่างเงี้ยเนาะถ้าคิดแบบหลวงพ่อมันประมาทเกินไปไหม บางที มีโทรศัพท์ ทั้งที่อยู่ที่ไหนถ้ามันสัญญาณมันดีมันใช้ได้ใช่ไหม แต่บางทีลืมมาโทรศัพท์ไป หลวงพ่อเห็นว่าสิ่งที่เขาชอบเขาเล่นเล่นเขี่ยอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันเวลานั้นลืมโทรศัพท์อย่างนี้ ก็มานั่งทบทวนว่าสิ่งที่เขาชอบขนาดนั้นเขายังลืม เราจะไปนับภาษาอะไรอย่างอื่นอะไรประมาณลักษณะ ยิ่งเป็นบุญคุณของผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยบุญคุณของพ่อของแม่อย่างเงี้ย เขาเรียกว่า บางทีถ้า <coughs> เราไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ ไม่รู้จักผู้มีพระคุณ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอย่างเงี้ย <coughs> มันก็คิดไปได้เกือบทุกเรื่องแล้วก็ทำไปได้ทุกเรื่อง อย่างยกตัวอย่างที่ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ มีบ่อยมากที่เป็นลูกเป็นหลานติดยาเสพติด ควบคุมตัวเองไม่ได้ ไปทำร้าย ไม่ทำร้ายธรรมดานะทำร้ายประจำเลยทำร้ายประจำ ที่สุดของมันหนักเข้าหนักเข้าทีนี้ ตาย เพราะน้ำมือของหลานอย่างนี้ของลูกอย่างนี้เป็นต้น นะ เยอะเลยเยอะเลยอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เวลาเราเก็บมาคิดอ่ะ มาทบทวนเสร็จแล้วทีนี้มันไปคบเพื่อนไง คบเพื่อนไม่ดี ตอนแรกถ้าพูดถึงความรู้สึกนึกคิดของกิเลสเนี่ย มันมีความคิดของมันว่าลักษณะอย่างนี้อย่างนี้เขาเข้าใจว่าเขาทำถูกนะ บางทีก็ไปลองใช่ไหมไปลองเขาก็ไปลองไปลองมามันติดไง มันติดงอมแงมเลย ติดงอมแงม ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ใครบอกก็ไม่เชื่อแล้วไม่ฟังไม่เชื่อฟังทั้งนั้น เสร็จแล้วทีนี้ แต่ เวลานั้นน่ะ มันหนีไปเลยจากโลกใช่ไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะถ้าพูดถึง นะกลับไปแล้วมันก็กลับมา หาคุณตาคุณยายมากลับมาพ่อแม่เหมือนเดิมนั่นแหละมันก็กลับมา กลับมาพ่อแม่ก็ไม่รู้ทำไง คุณตาคุณยายก็เช่นกัน บางทีก็บ่นบางทีก็ ไม่ใช่บางทีอ่ะก็จริงๆก็ อยากให้ลูกหลานเป็นคนดีใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก อย่าไปเสพเลย นะอย่าไปเสพเลยอย่าไปคบเพื่อนไม่ดีเลยพ่อแม่ก็ย่อมจะเตือนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเตือนนะมันไม่พอใจ ไม่พอใจไม่พอใจ มันสะสมสั่งสมไปเรื่อย เสพมันก็ไม่หยุดคบเพื่อนก็ไม่หยุดอะไรต่างๆนะพบเพื่อนก็ไม่หยุด พบเพื่อนไม่ดีนะ ท่านถึงได้บอกว่าคบเพื่อนที่ดีดีกว่าไหมเล่า คบเพื่อนที่ดี เจอเพื่อนที่ดีเห็นเพื่อนที่ดี อย่างเงี้ย มันต้องมา บอกแล้วบอกอีก บอกเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆบอกเรื่องเดิมๆบอกแล้วบอกเล่า บอกเช้าบอกเที่ยงบอกเย็น ก็ยังไม่เห็นคุณค่าคำบอกเก่าเลย ถ้าอย่างนี้แย่เลยนะ ถ้าอย่างนี้แย่เลย มันต้องมานั่งทบทวนแล้ว ว่าชีวิตของเราเนาะ พ่อแม่เราก็ด้วยความหวังดีนั่นแหละ อยากให้ลูกหลานได้ดีเท่านั้นแต่ทีนี้มันเสียอนาคตเพราะสิ่งเหล่านี้มันเสียอนาคต เขาเรียกว่าดับวูบเลยนะอนาคตมันดับวูบเลยเพราะสิ่งเหล่านี้ แล้วทีนี้ แล้วพ่อแม่จะอาศัยใครแล้วก็ที่สุดของมันก็หมายถึงว่า คนที่หวังได้พึ่งเรา หมดเลย หมดเลย ถ้าหมดอย่างนี้พ่อแม่ก็ย่อมจะห่อเหี่ยวใช่ไหม คุณตาคุณยายก็ย่อมจะจิตใจก็ห่อเหี่ยว หวังพึ่งลูกพึ่งหลานเลี้ยงมาด้วย น้ำพักน้ำแรงเลี้ยงมาด้วยนั่นนะ ด้วยความเอ็นดูรักมาตลอด แต่มันกลับกันในนี้ตอนที่เจริญเติบโตขึ้นมากลับไม่รักพ่อรักแม่ไม่รักตาคนตาคนยาย ไม่รักคนที่เลี้ยงดูไม่รักที่เรา เขาอุตส่าห์เลี้ยงดูเรามาจนเจริญเติบโตเงี้ย เหมือนกับ เรียนอย่างเงี้ย หลายคนก็เรียนไม่จบใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลักเรียนไม่จบ แต่สิ่งที่เหลือในชีวิตของเรานะคือหมายถึงว่ามากๆเลยคือหมายถึงว่า เรียนจบ บางคนเรียนจบ แต่เรียนชีวิตดูชีวิตของตัวเองดูไม่เป็น ต้องเรียนรู้อีกเยอะในชีวิตของเราแล้วขับเคลื่อนไป หาความพอดีหา พละกำลังที่มันเกิดขึ้นพละกำลังที่มันมีอยู่พละกำลังที่ ต้องสู้ต่อไปแล้วทีนี้เราก็กำหนดเอาไม่ได้เนี่ยอย่างที่เรามาเนี่ยทำมาแล้วทีนี้ เราจะเหลือเวลาสักเท่าไหร่ที่จะทำต่อไป อันนี้ต่างหากเราอนาคตเราจะสร้างฝันไม่ได้เราจะอะไรได้แต่หมายถึงว่ามันไม่ไปถึงฝันนะที มันไม่ไปถึงฝันก็มา เสียอกเสียใจใช่ไหมนะถ้าพูดถึงตามหลักอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่ดำรงชีวิตอยู่นี่ถ้าสมมติว่า5 คน 10 คนอยู่ด้วยกัน5 คน 10 คน คนหาอยู่2 คนเนี่ย เอาคนหาอยู่2 คนแล้ว แล้วทีนี้คนช่วยกินใน 7-8 คนเนี่ยไหวไหมถ้าสมมติ100 คนอย่างเงี้ยคนกินทั้ง80อ่ะ คนหาแค่20 คนอย่างเงี้ย มันจะรองรับกันไหวไหมมันก็รองรับไม่ไหวเลย ทีนี้มันก็ออกอาการ ขณะที่มันออกอาการแล้วทีนี้มัน รั่วไปไม่ไหวแล้ว ถอดหัววิ่งเลย ถอดหัววิ่งเลย เพ่นเลยอย่างเงี้ย มันก็ควรจะเพ่นไหมล่ะ คนกินก็กินกินไม่ได้กินอ่ะไม่ทำมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วเสร็จทีนี้คนหาเนี่ยท้อแท้ไหม คนหาก็ท้อแท้ สู้ไปก็ไม่ไหวอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือหลวงพ่อพูดเปรียบเทียบให้ฟังนะ ถ้าคนต่างช่วยกันคนอยู่บ้านก็ดูแล รักษาบ้านคนที่ไปทำมาหากินข้างนอกก็ไม่ต้องว่าก็นั่นดูแลตัวเอง อุปสรรคปัญหาเราต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมอุปสรรคปัญหาไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราถ้าเราเตรียมการอย่างนี้ จริงๆเราต้องมีธรรมะใช่ไหมต้องมีสติมีปัญญาอย่างที่ว่าต้องมีสติสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวเพื่อพร้อมอยู่เสมอเสมอว่า เราทำอย่างนี้นะ ประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ย เมื่อทำอะไรสักอย่างเราต้องหวังผลใช่ไหม ทำไร่ทำนาทำสวนเราต้องหวังผลผลิตที่มันจะเกิดจะมีไปเปลี่ยนไปในอนาคตแต่มันไม่ใช่ว่าทำวันนี้งอกขึ้นมาก็พรุ่งนี้ได้ผลอย่างนี้บางทีมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ต้องใช้เวลาอยู่ หลายสิ่งต้องใช้เวลาเมื่อกับชีวิตของเรา ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างนี้ หนักเข้านานเข้ามันก็จะ ถ้าใครทำความเข้าใจมีธรรมะมีสติแล้วเกิดปัญญามันก็จะได้ เข้าใจจะได้เข้าใจ ชีวิตก็จะมีความสุข ถึงขนาดไม่สุขมากๆเลยไม่สบายมากๆก็หมายถึงว่าอย่างน้อยก็สบายระดับหนึ่ง ถ้าเราสร้างเหตุไว้ดี เราสร้างเหตุไว้ดี ถ้าเราสร้างเหตุไว้ไม่ดีมันก็ผลมา ผลตอบรับมันจะไม่ดีนั่นแหละอ้าววันนี้ก็คงพอสมควรนะ หลวงพ่อคงไปบิณฑบาตกันเนาะ ก็ได้เวลาแล้ว พุทโธธัมโมสังโฆเนาะ คุณพระคุ้มครองคุณงามความดีคุ้มครองธรรมะคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะ สาธุสาธุคราวหน้าพบกันใหม่นะ